หมูเจ้า channel สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการเล่าขานตำนานเครื่องรางของขลังไทย รวมไปถึงเรื่องราวแปลกประหลาดมหัศจรรย์ลึกลับ พันลึกต่างๆ และสำหรับในคลิปนี้ทางช่องของเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับผม
ผงเพชรเกล็ดแก้ว ผงเพชรเกล็ดแก้วนั้นหาพบได้ยากยิ่ง ส่วนใหญ่มักจะพบตามถ้ำในป่าลึกรกชักที่ผ่านการถูกน้ำท่วมขังมาก่อน ผงเพชรเกล็ดแก้วจัดว่าเป็นธาตุเตสิทธิ์ชนิดหนึ่งของเหล็กไหลขาว แต่ยังไม่ถึงเวลากลั่นตัวหลอมละลายกลายเป็นเนื้อเดียวกัน จะมีลักษณะเป็นผงธุลีเล็กๆ ซึ่งมีความแวววาวอยู่ในแต่ละเกล็ด เปรียบเปรยกันว่าประดุจดังแก้วกายสิทธิ์สารพัดนึกของพระแม่ธรณีที่เหล่าเทพเทวาและผู้ปฏิบัติธรรมในอดีตได้อธิษฐานจิต ประจุพลังอำนาจจากฌานสมาบัติทำการโน้มนำบุญบารมีที่เกิดขึ้นจากการฝึกจิต และอธิษฐานจิตฝากเอาไว้กับพระแม่ธรณีให้มาเป็นผู้ดูแลรักษา เมื่อผ่านสายธารอันยาวไกลบารมีธรรมเหล่านั้นจึงค่อยๆซึมซาบหล่อหลอมรวมตัวเข้าสู่เกล็ดแก้วนั้น คุณวิเศษของผงเพชรเกล็ดแก้วนั้นมีดังนี้คือ 1. มีความเมตตาอยู่ในตัวเองสูง 2. มีฤทธิ์อำนาจสามารถนำไปใช้ในการอธิษฐานจิตได้ 3. โดดเด่นทางด้านโชคลาภ และ 4. สามารถคุ้มครองให้เป็นแคล้วคลาดได้ ทว่าบุญบารมีของผงธาตุกายสิทธิ์ชนิดนี้จะบังเกิดผลได้ ก็ต่อเมื่อผู้ที่เป็นเจ้าของนั้นต้องตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมอันดี และเมื่อผู้ครอบครองมีศรัทธาเกิดขึ้นแล้ว ก็จะช่วยให้ความเป็นอยู่ของครอบครัวดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ ปัญหาต่างๆซึ่งเป็นสิ่งเร้าจากภายนอกจะค่อยๆคลี่คลายลงตามลำดับ ความอยู่เย็นเป็นสุขก็จะบังเกิด อุปสรรคต่างๆก็จะค่อยๆหมดไป เมื่อได้นำมาอธิษฐานจิตอยู่เป็นนิจ